คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายและการพนัน สามารถเข้ากลุ่ม ไลน์ ได้ที่ ไลน์ ไอ ดี เค ที วี เก้าเก้าเก้า ฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ คลิปนี้อาจารย์จะมาสรุปสองตัวล่างครับ ชุดใหญ่นะครับ หนึ่ง เมษายน ตามที่ท่านได้เห็นครับ หลักๆวิธีการคำนวณชุดใหญ่ตัวนี้อาจารย์จะใช้บินกระทบชนร้อยสูตรครับ ขออธิบายคร่าวๆครับ เพราะบางท่านอาจจะ เพิ่งเข้ามาชมช่องอาจารย์นะครับ แต่บางท่านได้ชมแล้วก็คงจะทราบว่าชุดใหญ่บินกระทบชนร้อยสูตรหมายถึงอะไร คืออาจารย์จะเอาใช้สูตรคำนวณนี้แหละครับ มาครบนะครับ สูตรมาครบทั้งหมดเจ็ดตัว นะครับ มาครบเจ็ดตัวเนี่ย เพราะฉะนั้นมันก็เป็นโอกาสเป็นความเป็นไปได้สูงใช่ไหมครับ เพราะว่าเอาเข้าแค่สองตัว ปกติ สี่ห้า ตัวก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ แต่นี่เจ็ดตัว เจ็ดตัวเนี่ยเอาเข้าสองตัวนะครับ ก็คาดว่าเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นมันง่ายครับ แต่วิธีก็คือเอามาเทียบชนกันนะครับ เพราะมันมีสูตรเยอะทั้งหมดหนึ่งร้อยสูตรสถิติครับ ทุกสูตรในหนึ่งร้อยสูตรนี้สถิติเจ็ดงวดถูกต้องมาหมดแล้วนะครับ เอามาเทียบชนกันดูเปอร์เซ็นต์ครับ เดี๋ยวไปดูหน้าจอคอมพิวเตอร์ เพราะคำนวณมือคงไม่ไหวร้อยสูตรมาเทียบชนกัน นี่นะครับ เขียนคร่าวๆตามที่ เพื่อนท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ เก้า สาม ห้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง นี่เรียงตามลำดับ เปอร์เซ็นต์มากไปหาน้อย เดี๋ยวไปดูหน้าจอครับว่าผลการคำนวณเป็นอย่างไร ที่ท่านเห็นนะครับ เด่น สิบ หน่วยล่างก็คือสองตัวล่าง สิบ หน่วยล่างคือสองตัวล่างถูกไหมครับ นี่คือหน้าจอเต็มๆ ซ้ายมือสุดคือผลการออกนะครับ ทั้งหมดเจ็ดงวดใช้สถิติครับ ก่อนหน้านั้น ห้า สาม แปด เจ็ด สาม ล่าสุด เจ็ด สี่ สอง สอง หนึ่ง เก้า ทั้งหมดเจ็ดงวด สี่ สอง สอง หนึ่ง เก้า อันนี้คือผลการคำนวณของสูตรที่หนึ่งครับ ทั้งหมดเจ็ดตัวครับ แต่ละแต่ละแต่ละงวด ถูกต้องมาหมดแล้วครับ ทั้งหมดถูกต้องเจ็ดงวดไม่ผิดเลย ล่าสุดหนึ่งเก้าก็มีหนึ่งมีเก้า นี่งวดที่จะถึงครับงวดที่แปดล่างสุด สูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองเป็นไงครับ ล่าสุดหนึ่งเก้าถูกต้องนะครับ สถิติเจ็ดงวดไม่ผิดพลาดเลย สูตรที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไล่ไปแล้วครับ จนทั้งหมดนะครับ ไล่ไปถึงหนึ่งร้อยสูตรครับ ผลของสูตรที่ถูกต้องทั้งหมดหนึ่งร้อยสูตรนะครับ สถิติเจ็ดงวด เลขเก้าอันดับหนึ่งครับ ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชนกันเยอะที่สุดคือเลขเก้า เลขห้าอันดับสองครับ ห้า แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง เจ็ด สาม ศูนย์ สอง แปด หก สี่ เพราะฉะนั้นดับล่างครับ ตัดแปด ตัดหก ตัดสี่ออก สามตัวครับ ตัดออกแปด หก สี่ ตามนี้ครับ เพราะฉะนั้นนี่นะครับ ได้เรียบร้อยแล้วแต่ ที่สำคัญคือ วันนี้ครับ สูตรเด่นล่างของเราที่อาจารย์ให้ชม มาเทียบกันเพื่อคัดเฟ้นนะครับมันมีเลขสาม อาจารย์เลยดึงเอาเลขสามขึ้นต้น ถ้าเรียงตามตรงๆจริงๆมันจะได้เป็นเก้า ห้า หนึ่ง สาม เก้า ห้า หนึ่ง เจ็ด สาม ศูนย์ สอง เก้า ห้า หนึ่ง เจ็ด สาม ศูนย์ สอง แต่ดึงสามมาเป็นตัวที่สอง เพราะว่าอะไร ดูนี่ครับ นี่คือสูตรเด่นล่าง สี่ดาวสถิติสิบเก้างวด งวดที่หนึ่งเมษายนเราลงคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คำนวณได้สาม ห้า หกเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ดึงเอาเลขสามขึ้นมา คู่กับเลขแปด นะ งวดที่ผ่านมาคำนวณได้หกได้แปดได้เก้าออกหนึ่ง เก้า เก้าเข้าตำแหน่งหน่วยล่าง ตอนนั้นสามดาวสิบแปดงวดสิบหกมีนาคม เด่นล่างถูกต้องครับงวดที่ผ่านมางวดนี้คำนวณเป็นยังไงครับใช้หลักหมื่นบวกกันสองครั้งบวกหลักพัน บวกห้าบวกสองบวกหนึ่งคงที่ เก้า สอง สิบแปดบวกห้าเป็นยี่สิบสามเอาเลขสาม สามเดินหน้าสองเลขห้า ห้าเดินหน้าหนึ่งเลขหกเลขสามเลขห้าเลขหก หนึ่งเมษายนสถิติสิบเก้างวดสี่ดาว นะครับเพราะฉะนั้นมาเทียบชนกันแล้วจะเห็นว่าเลขสามกับเลขห้าสวยงามครับชนกับวินกระทบชนร้อยสูตรอาจารย์ก็เลยดึงขึ้นมาตรงนี้ครับเป็นเป็นตัวที่สองกับที่สาม สามกับห้าแต่เลขเก้ามันให้อันดับหนึ่งเราก็คงคงไว้นะครับ เพราะฉะนั้นจะจับเป็นคู่ จับเป็นชุดจับจับยังไงนะครับเก้า สาม เก้า ห้า เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สาม หนึ่ง สาม เจ็ด สาม ศูนย์ สาม สองตัวกันนะครับห้า หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ดเพราะฉะนั้น ตัวนี้ชุดใหญ่นะครับเต็มชุด ถ้าจะชุดเน้นก็ขอเป็นเก้า สาม เก้า เจ็ด สาม ห้า สาม ศูนย์แล้วก็ห้า หนึ่งครับเรียบร้อยครับ สำหรับชุดเล็กล่างกระทบร้อยสูตรชุดใหญ่ครับ เราจะมีชุดเน้นที่เก้า สาม เก้า เจ็ด สาม ห้า สาม ศูนย์ ห้า หนึ่งครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีอย่าลืมครับ ไลน์ ไอ ดี เปลี่ยนใหม่ครับ เค ที วี เก้า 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 ฟรีครับ แนวทางฮานอยแนวทางสปป.ลาว สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายและการพนัน สามารถเข้ากลุ่ม ไลน์ ได้ที่ ไลน์ ไอ ดี เค ที วี เก้าเก้าเก้า ฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย